นี่แถวแถวบ้านเราจะมีโรงไฟฟ้า อาจมาตั้งจังก้าอยู่ไกลไกล
จะกระทบพวกเราไหมก็เราหนอแล้วลูกหลานแม่พ่อแล้วจะต้องทำไง
ว่าจริงด้วยจริงด้วยว่าจริงด้วยสิว่าจริงด้วยจริงด้วยว่าจริงด้วยสิฉันย้ายบ้านย้าย ถ้าฉันย้ายบ้านหนีตอนนี้จะทันไหม
อย่าช้าก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งร้อนรน อย่าไปวิตกกังวลนะกันให้มากไป
ยังไง
การอยู่ไกลโรงไฟฟ้านะไม่ใช่เรื่องแย่
มีหน่วยงานดูแลช่วยแก้ไข
คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนี่แหละหนอ
เรียกสั้นๆว่ากกพคงพอฟังง่าย
หน้าที่กำกับดูแลกิจการไฟฟ้าให้ทั่วถึงทั่วหน้าและปลอดภัย